สำนักข่าวระดับโลกรายงานเกาะติดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ผู้นำหลายองค์กรระดับนานาชาติก็ออกมาแสดงความเสียใจ เนื่องจากผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นเด็กเล็กค่ะ อันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการองค์การสหประชาชาติได้โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ค่ะ แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่งความอาลัยไปยังครอบครัวผู้เสียชีวิต และขอให้ผู้บาดเจ็บหายดีโดยเร็ว เช่นเดียวกับองค์การยูนิเซฟนะคะ ที่แสดงความเสียใจต่อโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ ประณามการใช้ความรุนแรงต่อเด็กในทุกรูปแบบ โดยระบุด้วยว่าไม่มีเด็กคนไหนควรจะตกเป็นเป้าหรือต้องเผชิญเหตุรุนแรง ไม่ว่าที่ใดหรือเมื่อไหร่ก็ตาม ขณะที่ลิส ทรัส นายกรัฐมนตรีอังกฤษทวีตข้อความว่าตกใจกับเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้น และรู้สึกเป็นห่วงคนที่ได้รับผลกระทบ คนที่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ทุกคน อังกฤษจะอยู่เคียงข้างคนไทยในช่วงเวลาที่เลวร้ายนี้ ด้านสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยได้ออกแถลงการณ์แสดงความสะเทือนใจต่อเหตุการณ์โศกนาฏกรรมในครั้งนี้ค่ะ แสดงท่าทียืนหยัดเคียงข้างพี่น้องชาวไทย และขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตรวมทั้งครอบครัว เช่นเดียวกับสถานเอกอัครราชทูตสวีเดนประจำประเทศไทยที่เผยแพร่ทวีตของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสวีเดน ที่ระบุว่าตกใจเมื่อได้ทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับผู้ที่ได้รับผลกระทบ สำนักข่าวระดับโลกทั้ง ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี เอ เอฟ พี Al Jazeera รวมถึงสำนักข่าวต่างชาติอีกหลายแห่ง ให้ความสำคัญต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะนำเสนอเป็นรายงานข่าวด่วน ติดตามรายงานความคืบหน้าที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ สำนักข่าวบางแห่งรายงานว่าแม้ในประเทศไทยจะมีอัตราการครอบครองปืนสูง แต่เหตุการณ์รุนแรงในลักษณะนี้เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก โดยกล่าวถึงเหตุกราดยิงครั้งล่าสุดเมื่อสองปีก่อนที่นครราชสีมา ซึ่งมีทหารนายหนึ่งใช้อาวุธปืนยิงผู้บังคับบัญชาเสียชีวิต และไปก่อเหตุกราดยิงในห้างสรรพสินค้า จนทำให้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบเก้า คนบาดเจ็บ ห้าสิบแปด คน นอกจากนี้สื่อบางสำนักยังรายงานอ้างชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ระบุว่าเป็นที่ทราบกันดีว่าผู้ก่อเหตุมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด จึงให้ข้อมูลว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในเส้นทางลักลอบขนยาเสพติด โดยเฉพาะบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง ส่งผลต่อสถานการณ์ยาเสพติดในประเทศไทยค่อนข้างรุนแรงค่ะ